วงโยธวาทิตจากโรงเรียนปรางกู่ได้นำ ทัพนักกีฬาจากสหวิทยาเขตปรางกู่นะคะโดยผู้อำนวยการฝึกซ้อม วงโยธวาทิต ได้แก่ว่าที่ร้อยตรีสุภไทยสุภชัยจันทราผู้อำนวยการโรงเรียนปรางกู่ นายสมหมายเวียนสิมาท่านรองผู้อำนวยการจากโรงเรียนปรางกู่ผู้ฝึกซ้อมวงโยธวาทิตได้แก่นายกิติชัย หมแสนคุณครูโรงเรียนปรางกู่นายพุทธรักษ์แซ่ตังคุณครูจากโรงเรียนปรางกู่นายภัทรเนตรทองมา นายพัศกรสุมวรรณนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูคทากรนายชินภัทรกิ่งรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง ผู้ถือป้ายจากวงโยธวาทิตโรงเรียนปรางกู่นะคะนางสาววิลาวันพรหมลิ นางสาวพันนิตาพันดี สมาชิกในวงโยธวาทิตรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คนค่ะ การทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักและเข้มข้นนะคะจึงจะสามารถสร้างความเข้มแข็งของเอ่อพลังต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือความสวยสดงดงามจากสหวิทยาเขตปรางกู่ค่ะ ตามด้วย ริ้วธงชาติจากนักศึกษาวิชาทหารจะได้ นำคณะผู้บริหารจากสหวิทยาเขตปรางกู่ทำความเคารพท่านประธานในพิธีค่ะ
ในระหว่างที่ขบวนพาเหรดนะคะทำความเคารพผ่านหน้าประธานในพิธีนะคะกองเชียร์จากทั้งสี่โรงเรียนนะคะสามารถทำการเชียร์ได้ตามปกตินะคะเพราะว่าหลังจากทั้ง สิบสอง ขบวนพาเหรดทำความเคารพผ่านท่านประธานก็จะเดินออกจากสนามการแข่งขันกีฬาค่ะ
ค่ะท่าน คณะผู้บริหารนะคะ